สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง Life Simple Man นะครับก็คลิปนี้นะครับพอดีผมมีโอกาสได้มาที่โรงรถของผมนะครับก็วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับเป็นวันว่าง ซึ่งผมเองเนี่ยก็ถ้าไม่มีอะไรทำก็จะแวะมาที่โรงรถนะครับก่อนที่จะไป รับลูกที่โรงเรียนอนุบาลนะครับ ก็พอดีหลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้แนะนำวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับของรถ ดับเบิลยู สองศูนย์สอง นะครับ ก็พอดีผมจะ แวะมาทิ้งขยะนะครับที่ที่โรงรถนะครับเนื่องจากว่า ซ่อมอะไรไว้แล้วก็พอดีจะเคลียร์โรงรถนะครับ ก็พอดีมีโอกาสได้มาเห็นกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ที่ผมวางไว้ตรงนี้นะแล้วก็พอดีว่า ผมเองเนี่ย ก็ได้ลองผ่า ไส้ในดูนะครับว่ามันมีคราบอะไรบ้างนะครับเพื่อที่จะดูสภาพเครื่องของเราด้วยนะว่ามันสะอาดแค่ไหนข้างใน ก็ตามนี้เลยครับพอผ่าเสร็จก็เจอพวก ฝุ่นผงนะครับน่าจะเป็นมาจากคราบสลัดในน้ำมันเครื่องนะครับที่เป็นพวกโคลนพวกอะไรพวกนี้เวลามัน แห้ง มันก็จะกลายเป็นผงตามนี้เลยนะครับผม ก็ ถ้าใครที่ ได้ทำการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ลองถามช่างดูก็ได้นะครับว่าเอ๊ะขอกองเก่า เอามาหน่อยเอามาดูหน่อยได้ไหมนะฮะเผื่อจะลองผ่ากันดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองผ่าให้ดูสดๆกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับว่า กรองเนี่ยมันสกปรกขนาดไหนนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็พร้อมที่จะมาผ่ากรองกันดูเพิ่มนะครับ ก็พอดีผมได้ผ่าเองดูเล่นๆดูก่อนแล้วนะครับตรงนี้ที่อยากจะให้เพื่อนๆดูก็เดี๋ยวผมจะผ่าเพิ่มนะครับเป็นการผ่ากันสดๆให้ดูกันไปเลยว่า เอ๊ะข้างในมันเป็นยังไง แล้วก็มันจะแสดงให้เห็นถึงว่า เพื่อนๆควรจะให้ความสำคัญกับการถ่ายน้ำมันเครื่องของรถ ของเพื่อนๆที่ใช้อยู่ด้วยนะครับ ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น ยี่ห้ออะไรนะทุกยี่ห้อเลย จะเหมือนเหมือนกันนะครับ ก็คือว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยก็ควรจะเปลี่ยนถ่าย ตามระยะที่กำหนดนะเพราะว่า มันจะ เห็นถึงความ สะอาดของข้างในเครื่องยนต์นะครับ ก็ตามนี้เลยครับ เพื่อนๆเห็นไหม เป็นคราบโคลน เนี่ย ดีไม่ดีก็จะเห็นเป็นผงเหล็กด้วยนะครับแต่ของผมนี่จะไม่ค่อยมีส่วนใหญ่จะเป็นภาพคราบโคลนซะมากกว่า ตามนี้เลยครับ เป็นเหมือนพัดเลยนะ ก็เพื่อนๆคงเห็นกันแล้วนะครับว่า ในการถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะทำให้เครื่องยนต์ของเพื่อนๆเนี่ยสะอาดขึ้นนะแล้วก็ลื่นขึ้น แล้วก็ การดูแลรักษาเบื้องต้นก็คือการถ่ายน้ำมันเครื่อง และมันจะช่วยยืดอายุ เครื่องยนต์ของเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากที่จะใช้รถ ไปอีกนานๆวิ่งเป็นล้านกิโลเนี่ย สามารถทำได้ด้วย เบสิกง่ายๆก็คือการถ่ายน้ำมันเครื่องเป็นประจำ ตามระยะที่กำหนดนะครับ ส่วนเรื่องของกรองเนี่ยก็อยากจะให้ใช้กรองที่มีคุณภาพดีนะครับ ในตลาดเนี่ยมันมีทั้งถูกแล้วก็กลางแล้วก็ราคาแพงแล้วก็ของแท้นะ ไอ้กรองที่มันเป็นราคาถูกๆเนี่ยมันก็จะเป็นฟรีดมันจะเป็นกระดาษนะครับแล้วก็บางทีเนี่ย ค่าในการกรองของมันเนี่ยจะน้อยนะครับคือก็คือกรองได้ไม่ละเอียดมากเท่านั้นเอง ไม่ใช่เท่านั้นเองสิก็ก็มันก็มีความหมายเหมือนกันนะว่ามันจะต้องกรองอความละเอียดของฝุ่นผงเนี่ยได้มากนะเป็นวัดกันเป็นไมครอนนะครับซึ่ง ในทางเทคนิคมันจะค่อนข้างละเอียดซึ่งผมเองก็ก็ไม่ได้รู้ลึกอะไรมากมายนะครับ ก็ยังไงก็ตามก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับใช้กรองอแท้นะครับหรือไม่ก็ใช้ยี่ห้อดีๆเช่นมาน เมาก็ได้นะครับ ตามเนี้ยครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยในการบำรุงดูแลรักษารถยนต์เช่นเคยนะครับก็ยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับสวัสดีครับ